เก้าวันนี้มีการเลือกตั้งประธานนักเรียนใช่ไหมเราลืมไปเลย
ใช่แล้ว วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนก แผนกพี่ปฐมวัยมีการจัดกิจกรรมหนูรักประชาธิปไตยเพื่อให้คุณครูเพื่อนๆน้องๆไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะ
ใช่แล้วก็ปีนี้มีสองพรรคสองเบอร์เบอร์ที่หนึ่งพรรคพลังจิ๋วรักโลกเบอร์ที่สองพรรคพึ่งพาเราไปฟังนโยบายของแต่ละพรรคกันดีกว่า
ใช่แล้ว เราต้องเลือกพรรคที่ดีพรรคที่ซื่อสัตย์พรรคที่มีความรับผิดชอบมาเป็นประธานนักเรียนกันนะ
เรารีบไปเชิญเพื่อนๆกันเถอะหนึ่งเสียงของพวกเราสำคัญอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ลุกขึ้นมาถึงเวลาต้องช่วยกัน มันจะดีจะร้ายก็อยู่ที่มือของเธอ รู้ไว้เลยว่าของที่เธอมีอยู่ในมือนั้นสำคัญ สิ่งใครสิ่งมันใช้มันให้ดีลุกขึ้นมาถึงเวลาต้องช่วยกัน มันจะดีจะร้ายก็อยู่ที่มือของเธอนั้นรู้ไว้เลยว่าของที่เธอมีอยู่ในมือนั้นสำคัญ สิ่งใครสิ่งมันใช้มันให้ดี แค่รับผิดชอบตัวเองมันไม่ใช่เรื่องยากอย่าให้ใครมาฉุดกระชากลากถูไปได้ง่ายๆคิดเองทำเองเลือกเองสร้างจากมือตัวเองอย่าให้ใครมาทำให้ อยากให้มันเปลี่ยนแปลงต้องทำสักอย่างที่เปลี่ยนไปแค่ฝันลอยลอยแล้วจะลอยจริงได้ไหมเพื่อบ้านของเราเราต้องรวมใจรวมรุ่นเลยไหมทุกรุ่นช่วยกัน รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นใหม่รุ่นไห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 นก็มา ลุกขึ้นมาถึงเวลาต้องช่วยกัน มันจะดีจะร้ายก็อยู่ที่มือของเธอนั้นรู้ไว้เลยว่าของที่เธอมีอยู่ในมือนั้นสำคัญ สิ่งใครสิ่งมันใช้มันให้ดีลุกขึ้นมาถึงเวลาต้องช่วยกัน มันจะดีจะร้ายก็อยู่ที่มือของเธอนั้นรู้ ไว้เลยว่าของที่เธอมีอยู่ในมือนั้นสำคัญ สิ่งใครสิ่งมันใช้มันให้ดี
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ